สวัสดีค่ะพบช่องเจ๊จ๋าลั่นทุ่งนะคะ นี่โอ้โหอันนี้ พวกล้อมาจาก ดูรถดินด่วนนะคะ
ไว้หลายจัดการเลยเนาะ
จ้ะ เอาผู้สาวไปใส่หรอก ผู้สาวไปใส่หรอก
เดี๋ยวอ่ะไปของน้ำมันหายเลย
โอ้ รถดินด่วนค่ะ
พี่ บานหน้าหายไปไหนบานหนึ่ง
บ้านหน้า
บานหน้าหายไปไหนบานหนึ่ง
แก้มหาย
นั่นแหละมันหายไปได้ไงน่ะ หายไปบานหนึ่ง
สวยมาก
ทำไมอันนี้
ยังไม่ทำสีเลย เอามางานบุญก่อน
หลอดล่างทำไมไม่เปิด
ลงมาแม่ ไปอยู่ในเด็กคนนั้นลงมา
พี่เอาออกมาจากตรงนี้ดูตรงไหน
เอาออกมาโชว์หน่อย
ลอกลอกสองสามสี่ห้า ทีมงานรถบรรทุกนะครับ เดี๋ยวเรารับทรายกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรารับทรายกันเลยครับ รถบรรทุกครับ
รถนั่งไหนวะเนี่ย
แน่ เห็นสาวไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวชอบไปไหนหรอ
อ๋อ โคโยตี้
ลอกลอก
นี่แหละ
รถชายใหญ่อะตามก่อนเลย เอาทรายก่อนก็ได้เนี่ย คันตุ๊กๆตามยัง
ใช่ จ้า
ตามยัง ตามก่อนเลยตามก่อนเลย สับเปลือทำงานให้เร็วหน่อย ลีลากับเขาเลยเนี่ย
เสียโซนะ
รถกระบะออกจอดข้างนอกเลยครับอันนี้รถใครเอ่ย
ไม่รู้อันนี้มาจากสุรินทร์
จะไปกรุงเทพหรือเปล่าครับกระเป๋าเต็มเลย
รถโคโยตี้
ฮะ
รถโคโยตี้
รถใครนะ อ๋อรถโค โอ้รถโคตัวนี้ ตอนนี้เล่นยังไม่ได้ครับเดี๋ยวเทหินเททรายก่อนครับ เทให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเล่นที่นู่นทีเดียวเลยครับ ประกาศไว้ณที่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่ลานมันนะครับตอนนี้รถแห่ห้องเก็บกระดานโอริโอมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นักดนตรีไม่รู้ไปทางไหน
โอ้ ไม่รู้จำก็ได้
ไปกินข้าวทางไหนเฮ้ยสับเปลือถอยเร็วๆหน่อย
สับเปลือคันแรกเลยค่ะ
ลีลาอยู่นั่นแหละ
เย้
รถเฉลมรถเฉลมถอยเลย
โอ้
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
ยอมมาขึ้น
ตรงตรงตรง ทีมงานรถบรรทุกกินข้าวกันทุกคนยังครับ กินกันยังกินกันยัง ยังแล้วทำไมคุณไม่กิน คุณทำอะไรอยู่กลับไปกินอยู่บ้าน ตะเต้ยกลับไปกินอยู่บ้าน
โอ้สับเปลือ ตีฟ้าตาย
เอาดินด่วน ดินด่วนเอาปูนมาแบกลงคนเดียวเด้อ
นี่แหละใครเอาปูนมาได้แบกลงคนเดียว
ดินดงแบกคุณเอง
รถบรรทุกที่เทเรียบร้อยแล้วนะครับไปจอดฝั่งทิศตะวันตกวัดได้เลยนะตรง ทางแดงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปจอดกันที่ลานมันกันต่อ ข้ามถนนนะครับเฮ้ยมีทิศตะวันตกทิศใต้วัด ฝั่งโน้นนะข้ามถนนไปเลยเด้อจ็อกเกอร์แอบซ้ายไว้ เห็นรถชายใหญ่ครับคันสี ม่วงเขียวแดงเหลืองเนี่ย ถอยเทเลยครับฝั่งนี้ครับเป็นยาวสีโอยเต้ เจริญตะกี้เลย เดี๋ยวเราเข้ามาแต่ละคันนะครับเข้ามาทีละคัน ดินด่วนเลยจอดรถอะไรอย่างนี้
<laughs>
โอ้ เต้ยเต้ยเต้ยมาจอดฝั่งนี้อ่ะ จอดข้างรถแห่ ไอ้ปูน คณะกรรมการนะครับ ปูนลงตรงไหนลงตรงไหน ลงตรงนี้ใช่ไหมไอ้เต้ยเต้ยเต้ยถอยมาตรงนี้แล้วเนี่ยข้างหลังรถตู้เนี่ย ซอยหลังรถตู้เนี่ยตรงคนที่อยู่เนี่ยเอาปูนทับไว้แล้วกัน ทำไมหน้าตาโคโยตี้มันคุ้นๆกัน ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ งองงอ เต้ยระวังรถหลังเด้อ ถอยไปครับชายใหญ่ถอยไปถอยไประวังรถตัก พี่มน เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน ยกเดินหน้าไปก่อนเอาถอยตรงเลยตรงเลย ไอ้เต้ยถอยมาเต้ย ดินด่วนเอาหินมาเอ้ยเอาปูนมานะครับคนเดียวนะครับ ไม่งั้นก็ลูกชาย ช่วยแบกแล้วกันนะครับ อันนี้ครับปั๊มซิ่งดินด่วนนะครับวันนี้เอาคันใหม่มานะครับ6 ล้อคันนี้ขายราคาอยู่ที่950,000นะครับ ตอน1 ล้าน 1 ล้าน 5 ล้าน 5นะครับคันนี้ขาย ตรงคือล้อเรือ
<laughs>
มอไซค์ออกหน่อยมอไซค์
อ่อยลงปูนนะคะ
ซื้อรถแถมคนนะครับ ถอยอีก ไหนสาวขายก๋วยเตี๋ยว อ๋อสาวขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
อยู่ ในรถดินด่วน
รถข้างนอกเตรียมเลยนะครับเตรียมเลยนะครับข้างนอก รถชายใหญ่เดี๋ยวไปจอดทาง ข้ามลาดยางไปอ่ะแล้วไปจอดแอบซ้ายแล้วเดินกลับมาวิ่งก่อนนะ จอดไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยออกไปนู่นกันทีเดียวเลย
สวยมากเลยค่ะรถดินด่วน
จอดไว้ก่อน
ซอยรถตู้
แอบซ้ายเลยเด้อแอบซ้ายเลยเด้อ ตรงนั้นแหละนี่นะ เนี่ยปูนลงตรงนี้เอาช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อยครับแบกปูนนะครับ อ่ะ6 ล้อมา
จอดอยู่ด้วยกันบ้าน
เนี่ยคันเนี้ยรถเสียรงอ่ะ ขอบคุณ รถบรรทุกทุกท่านนะครับ อันนี้อู่ใครนี่ คันนี้อู่ใครครับคันนี้นี่ อู่ไหนนี่ เสติน ไอ้รถนี้ของใครนี่ ชายใหญ่ทำไมคุณลืมกุญแจ2 ตัวเนี่ยอยู่ในรถนี่
บนหลังคา
บนหลังคานี่คุณทำงานทำไมไม่เก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อยนี่
เขาเอามาโชว์
อ๋อเอากุญแจมาโชว์ด้วย มาเลยครับรถทรายคันต่อไปครับมา2 คันเลย2 คันเลย ถ้ารถใครไม่มีของนะครับ
ภาพบรรยากาศ
ออกไปฝั่งนู้นเลยครับ ชายใหญ่ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงตรงตรง ตรงแล้วไปจอดแอบซ้ายนั่นแหละไปแอบซ้าย คันเขียวมาเลยครับครับ คันเขียวรถเสียยองครับเสียยอง รถเสียรงครับ น้องชายหรือพี่ชายขับมาเนี่ย
น้อง
ยาเมียนเบิร์นตีด ขอบคุณทีมงานช่อง YouTube ทุกท่านครับ
ไม่ได้ชาร์จอ่ะที่ชาร์จไม่เจอ เดี๋ยวที่ชาร์จไปไว้ไหน ไอฮิงบอกว่าหาไม่เจอก็ ขากล้องอยู่หน้ารถ ได้คลิปหนึ่งคลิป งั้นเอาตัวนี้วางไว้ก่อน
คันเขียวมาเลยครับคันเขียวรถเสียมิมรถเสียมิม
มา เดี๋ยวไปใส่ขาให้
มาเลยนั่นน่ะสองคันนั่นน่ะ
โอเค เดี๋ยวรับหน้าที่
เราจะเบาะเตรหน่วย
ให้เจ๊จ๋าด้วยเนี่ยเจ๊จ๋ากล้องนี้กล้องเจ๊จ๋า อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับ
ขอสามชาติหน่อยวะไม่มีบอก
จ๋าลั่นทุ่งแล้วก็เอี่ยวลั่นทุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับครับ
ถือโอกาสฝากช่องตีเล็กสายมันด้วยนะครับ
ถ้าใครกินข้าวแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
สำหรับ FC เจ๊จ๋า
เดี๋ยวจอดรออยู่ ตรง
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้
ถนนแดงก่อนนะครับเดี๋ยวรอรถแห่
อาจจะเป็นเสียงที่ไม่ไพเราะเท่าไหร่
อีกคัน กำลังทานข้าวอยู่เสียบูมอยู่ไหนครับเสียบูมมาพบผม บนรถแห่ด้วยนะครับเสียบูม ทีมงานก้องเกียรติประดานออริโอนะครับ
พี่เอียวครับอยู่ข้างบนครับ
นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีอยู่ไหน ทานข้าวกันยังครับ
ตอนนี้เจ๊จ๋าไปเอาขากล้องให้อยู่ ช่องเอียวลั่นทุ่งจะมา
ไหนอ่ะพี่บิ้มใครไปขับรถมา
จะเอาไม้ผมอีกแล้ว เพราะว่าแบตหมดครับเอาไปชาร์จแบต
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับขอบคุณ เสียตีนะครับเสียเต้ยน้ำซิ่งดินด่วนเสียเบียร์ รถน้ำสวยๆจารัตนะครับ แล้วก็ เสียตั้มนะครับ เสียตั้มอะไรนะ น้ำซิ่ง
ซุบซิบอะไรกันครับ
ตั้มน้ำซิ่งนะครับแล้วก็
ซุบซิบอะไรกันเนี่ย
แซมวิ่งไวนะครับ
ซุบซิบกันบอกว่าให้ดินด่วนไปเอาปูนลงมาคนเดียว
แล้วก็น้องนุ่นนะครับน้องนนท์
ไปเอาปูนลงคนเดียว
โอ้หลายช่องเสียเหลือเกินวันนี้แล้วก็เสียท็อปแท็บมาจากสารคามนะครับ แล้วก็ชายใหญ่นะครับแต่หำใหญ่เอ้ยไม่ใช่ หำเล็กแปวแววแววแวว สวัสดีครับชายใหญ่ครับ
เสียตินครับ
วันนี้
กำลัง
มาคนเดียวหรือว่ามากับใครครับ
โปรโมทสติกเกอร์อยู่
อ๋อน้องสาวใช่ไหมครับโอเคครับเข้าใจครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาขับไมโครครับจก แปวจกอะไรเนาะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานรถตู้นะครับเสียเข้มนะครับมาไกลครับ มาจาก ปอยเปตนะครับประเทศกัมพูชานะครับ
ทำไมมันไม่มีปุ่ม
เสียแม็กเข้มแข็งหน่อยเสียแม็กเสียแม็กสุดยอดนะครับนี่ก็สุดยอดนะครับทีมงาน
stop เลยนะ
เยาวชนนะครับยินดีกระต่าย อะไรปั้นจี้เรง
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
16 16 8 เนาะ